สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นครับ วันนี้นำเสนอเมนู ก้อยเนื้อครับ เป็นก้อยดิบครับ ก็ขออภัยด้วยครับ ท่านที่ไม่ทานดิบนะครับ ขออภัยครับ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วไป ใส่เกลือครับ ผงชูรสผงนัวครับ ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อยครับ ใส่ดีไปครับ ดีสำเร็จรูปครับ ใส่ลงไปครับ ใส่เข้าไปครับ พริกป่น พริกป่นสองช้อนครับ น้ำปลาครับ คลุกเข้าให้เข้ากันครับ ใส่ข้าวคั่วกับพริกป่นเครื่องปรุงเข้ากับเนื้อครับ นี่ครับ คลุกเข้าให้เข้ากันครับ ลองชิมดูก่อนครับ อืมจะได้ครับ ตอนสุดท้ายก็ใส่ต้นหอมผักชี ผักชีไปเรื่อยครับ ใส่ลงไปครับ นี่ครับ คลุกเข้าให้เข้ากันครับ นี่ครับ สีสันน่าทานครับ ก้อยขมครับ ใครชอบขมก็ใส่ดีมากๆครับ ใครไม่ชอบขมก็ไม่ต้องใส่ดีครับ แต่ผมชอบขมครับนี่ คลุกเข้าไปเข้ากันครับนี่ น่าทานไหมครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก้อยขม นี่ครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ นี่ครับ แก้มในน้ำมะตูมครับ มีน้ำมะตูมมะตูมขาวๆครับ หรือมะตูมฟองๆครับ แก้ม มีลูกโดด มีกระเทียม มีผักกาดขาว เป็นกับแก้มครับ แก้มกับนี่ก้อยครับ นำเสนอเย็นนี้ครับ สวัสดีครับ